โมโหเด็กคนนี้ดูฟังโง่โง่อี0389เนี่ย
น้องคน
ฟังแล้วโง่ยอม เดี๋ยวจะไล่ฟังนะ
ค่ะ
อ่านให้ฟังก็บอกว่าถ้าการรักเธอเป็นสิ่งผิด
เป็นสิ่งผิดฉันก็ไม่ต้องการความถูกต้องใดๆถ้าความถูกต้องหมายถึงการที่ปราศจากเธอในหัวใจฉันยอมเป็นคนผิดตลอดไปเสียดีกว่า
มันอ่านหนังสือศาลาคนเศร้ามากไปหรือเปล่าเนี่ย
รักสามเศร้าอะไรอย่างนี้
ไม่คือมันจะไปเศร้าอะไรกับผู้ชายคนเดียวนี่กระเทยหรือผู้ชายแบบพร่ำเพ้อเหมือนกระเทยอะ
ไม่
ฮะ
เป็นช่วงหนึ่งของชีวิตน่ะเดี๋ยวเขาก็ผ่านสามารถผ่านช่วงนี้ไปได้ค่ะพี่อ้วน
เขาบอกว่าคุยกับคนดีๆก็จะเจอแต่คนดีๆเรื่องดีๆก็ถูกต้องนะคะ
ใช่ ไม่แต่เราถ้าคุยกับคนที่ไม่ดีหรือว่าคนที่เราคิดว่าเขาไม่ดีเราก็เก็บสิ่งที่เขาพูดมาคิดแล้วก็เก็บเป็นบทเรียนแล้วก็ไม่นำไปใช้ต่อ
อย่าไปยุ่งอย่าไปเข้าใกล้อะไรที่มันไม่ดีนะคะ
ค่ะ
อ้าวนะคะสายโทรเข้ามาดีกว่าวันนี้นะคะ
ค่ะรีบโทรเข้ามา
02นะคะ6 960
9605022 หรือ 029605088 ค่ะ
SMS ก็เยอะมากเลยนะแต่ว่าทำไมสายไม่กล้าโทรเข้ามา
เขินพี่อ้วนใช่ไหมวันนี้
หรือวันนี้อาจจะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องน้ำ
คุณผู้ชมท่านใดที่มีโรคที่คิดว่า น่าจะเป็นตอนที่มีภัยน้ำท่วมหรือคุณผู้ชมบางท่านนะคะอาจจะมีวิธีการป้องกันภัยน้ำท่วมหรือโรคต่างๆเนี่ยก็สามารถโทรเข้ามาบอกเล่าให้เราฟังได้ด้วย
สายเข้ามา <laughs> ยินเสียง
ค่ะ
หรือว่าคุณนพรัตน์หายไปไหนหรือว่าเสียชีวิตไปกับน้ำแล้วเนี่ย
หรือคุณแบงค์เมืองนนท์เนี่ยหายไปเลย
คุณแบงค์เมืองนนท์ SMS มา
อ๋อทำไมล่ะไม่โทรมาแซวพี่อ้วนหน่อยวันนี้พี่อ้วนดูซึมๆไม่ต้องโทร
ไม่ต้องโทรมาหรอก
เขาบอกว่าอาการของโรคตาแดงเนี่ยค่ะอาการแรกเลยนั่นก็คือคัน
คันลูกตา
ใช่ค่ะคืออ้อมเคยเป็นนะแล้วเราก็คิดว่าเอ๊ะทำไมถึงแดง
ฉันก็เคยเป็นทุกปีมาก่อนเนี่ย
ค่ะ
แล้วสมัยก่อนมีอยู่ครั้งหนึ่งจำได้อยู่ในกรุงเทพโอ้โหแล้วตาแดงก่ำสองข้างแล้วใส่แว่นตาดำอยู่ในกรุงเทพใหม่ๆสมัยก่อน
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ บอกว่าอาการคันตาเนี่ยค่ะเป็นอาการที่สำคัญของผู้ป่วยตาแดงที่เกิดจากการภูมิแพ้นั่นเองนะคะอาการคันค่ะจะมากหรือน้อยคนที่เป็นโรคตาแดงโดยปกติเนี่ยที่ไม่มีอาการคันก็ไม่เขาเรียกว่าไม่ได้เกิดจากโรคภูมิแพ้นอกจากนั้นนะคะอาจมีประวัติภูมิแพ้ในครอบครัวก็คือครอบครัวเรา
อ่ะ ใส่ข้าวก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อคุณอะไรคะ
แต่ค่ะ
คุณแต่โทรจากที่ไหนคะ
นนทบุรีค่ะ
เป็นไงน้ำท่วมไหมหนู
อ๋อใกล้ๆนี่เอง
ไม่ท่วมค่ะ
ไม่ท่วมนะคะวันนี้มีอะไรร่วมพูดคุยกับพวกเรา
อืม
พอดีพี่คะหนูเป็นคนแบบ ตัวเล็กสูง145หนัก
ค่ะ
ค่ะ
46อะค่ะ อยากจะลดจะใช้ตัวไหนดีคะ
อยากจะลดเหรอคะลดน้ำหนักใช่ไหม
ลดน้ำหนักเหรอคะ
ค่ะ
ก็อยากกินข้าวเย็นหนูอยากใช้เป็นผลิตภัณฑ์ของรีเทิร์นหรือว่าอยากจะ3วิธี
เอาเป็นผลิตภัณฑ์ดีกว่าค่ะ
ก็นี่ไงก็จะมีตัวกาแฟตัวนี้แล้วก็จะมีไฟเบอร์แล้วก็จะมีตัว
ค่ะ
Return Shape ที่พี่อ้วนกินอยู่เนี่ย
ค่ะ
ที่มันช่วยลดสำหรับตัวพี่อ้วนนะ
ค่ะ
ค่ะ
สามตัวเนี้ยหนูสามารถโทรเข้าไปใน Return ได้เลยสอบถามทั้งหมดได้เลยตอนนี้เอาอย่างนี้หนูอยู่นนทบุรีใช่ไหม
ค่ะอยู่ไทรน้อยนนทบุรี
หนูโทรไปเบอร์นี้ดีกว่านะคะถ้าเกิดว่าหนูคุยถูกใจเขาอาจจะไปส่งถึงที่เลยนะ
อ๋อค่ะ
081ค่ะ
081
946
946
8193
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะพี่วันเอาใหม่เอาใหม่
081
081
946
946
8193
8193
ค่ะเบอร์นั้นเลยค่ะหนูอายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
ค่ะ
อายุ35ค่ะแต่เป็นคนตัวเล็กมากเลยอะหน้าท้องต้นแขนต้นขาแบบใหญ่ไขมันเยอะมากเลยอะ
สูง 145เหรอคะ
ค่ะ
ถ้าสูง145เนี่ยจะมีสิทธิ์กินข้าวได้แบบ ชามละ วันละถ้วยเดียวนะอย่ากินเยอะเดี๋ยวมันอ้วนถ้าเตี้ยแล้วมันจะดู
หนูก็ไม่ได้กินเยอะนะเนี่ยบางทีแบบบางวันก็ไม่กินนะมื้อเดียวก็กิน
ไม่กินทุกมื้อแล้วแต่ว่ากินมื้อละหน่อยสิกินพืชผักผลไม้แป้ง แป้งกับความมันนี่เราก็เบาหน่อยสิ
อ๋อเจอแป๊บซี่อะหนักแป๊บซี่ไปหน่อย
อีบ้า
อ่าอันนั้นก็มีส่วน
อะไรที่มันเป็นน้ำหวานก็อย่าไปกินมันมันก็จะอ้วนเตี้ยอย่างนั้นที่เขาดูน่าเกลียดเดี๋ยวก็ไม่มีผัวหรอก มีผัวยัง
ผัวมีแล้วอะ
ว้า
ผัวมีแล้วด้วย
มีแล้วมีลูกสามแล้ว
อุ้ยตายแล้ว
ว้ายเป็นไงล่ะ
แกร้อยเขา145ให้มีผัวได้เลยอ้อมแล้วทำไมไม่มีใครมาจีบยายอ้อมมั้งเนี่ยฮะ
<laughs>
ฉันจะขายโลกไปเลยเนี่ย5,000ฉันก็ขายแล้วเนี่ย
อ๋อ5,000เองเหรอพี่วัน
มาเลยมาใครมาขอฉันเนี่ยเดี๋ยวฉันไม่เอาแพงเลยยายอ้อมเนี่ย
<laughs>
โอเคนะหนูนะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
อ่ะเขาบอกบุญพาวาสนาแตกนะผู้หญิงบางคนน่ะหน้าไม่สวยไม่สวยแต่ทำไมแบบผู้ชายลุมเยอะเลยบางคนก็เนี่ยนี่ลูก3
อืม
คนเห็นไหม
ลูกสามคนแล้ว
แล้วจะต้องลูก3 คนเนี่ยจะต้องแบบผัวแบบมีอะไรบ่อยอ่ะ
ค่ะ
ผัวมีอะไรบ่อยถึงมีลูก3
อ๋อย
คนน่ะนั่นแสดงว่าเขาต้องมีของดีตัว
<laughs> มีของดี
145 เองอะ
ค่ะ
ถ้ามายืนกับอ้อมนี่แบบเหมือนคนคุกเข่าคุยเลยนะ
หนู 170 ค่ะ
เพราะอ้อม 170อ่ะ 25 เซนเท่านี้เลยนะ
ก็คงประมาณบ่าต่ำกว่าบ่านิดนึง
อ่ะ
<laughs>
ใครมาจีบยายอ้อมไปหน่อยสิรำคาญจังเลย
ค่ะ โอ้ย
เขาบอกจมูกใหญ่ทำยังไงดีพี่อ้วนจมูกใหญ่ก็ไม่เห็นต้องทำไงแล้วก็ปล่อยมันไว้อย่างนั้นละค่ะ
ค่ะ
เพราะว่า สุขภาพดีหรือว่าความดีมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องจมูกเล็กจมูกใหญ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาบอก ดาราหลายท่านที่จมูกใหญ่แต่ว่าเขาไม่คุณโน้ตอุดมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่
ก็อย่างคุณ อย่างนุส คุณนุสบานี่ก็จมูกใหญ่นะนุสบาวานิชอังกูนี่ก็จมูกใหญ่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จมูกใหญ่ก็โน้ตอุดมก็เห็นรวยกันเละ
โน้ตอุดมใช่ค่ะก็
นุสบาก็เห็นรวยไม่รู้กี่ร้อยล้าน
แป้งออนจิลา
แป้งออนจีลาก็จมูกอย่างก็ลูกชมพู่ข้างละลูก
อะไรเงี้ย
ก็ใครอีกอะ
แต่ ดาราฝรั่งก็มีค่ะที่เขาเยอะแยะมากก็เอาเป็นว่าไม่ต้องกังวลนะคะแล้วเขาก็
เยอะแยะ เออ
เราอย่าไปคิดว่ามันเป็นจุดด้อยของเราเราต้องภูมิใจแล้วก็มั่นใจถ้าข้างในเรามั่นใจหน้าตาออกมามันก็มั่นใจด้วยเพราะฉะนั้นเราอย่าไปกังวลว่าจมูกใหญ่ทำยังไงดีเอาเป็นว่าเพิ่มความมั่นใจเข้าไปละกัน
จมูกใหญ่อะผู้ชายชอบนะ
ทำไมอะคะ
จริงๆ จมูกใหญ่เนี่ยแต่เนี่ยคือพี่พูดให้ฟังนะ
ค่ะ
อย่าว่าพี่ทะลึ่งนะ
ไม่ทะลึ่ง
ผู้หญิงจมูกใหญ่ๆอ่ะผู้ชายชอบว่าเซ็กจัด
อ๋อฮะ
ผู้ชายก็จะบอกว่าเนี่ยจมูกใหญ่ๆนะเซ็กจัดเวลามีอะไรจะสะกิดมาสะกิดได้สะกิดได้ผู้ชายคนไหนที่เขาชอบแบบเรื่องเซ็กเนี่ยเขาก็จะเอาผู้หญิงจมูกใหญ่ไปเป็นเมีย
จมูกใหญ่
เออ
พี่อ้วนจมูกใหญ่ไหมคะ
พี่จมูกเล็ก
อ๋อ ค่ะรีบโทรเข้ามาโฟนอินเข้ามาพูดคุยในรายการของเรานะคะ 029605022 หรือ 029605088 ค่ะ
อ่ะนะคะมีสายเข้ามานะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล
อ่า หลุดไปแล้วเขาบอกว่า
ขาแตกลาย
สาเหตุที่เรา ขาแตกลาย
ขา แตกลายทำไงดีนะคะก็ถ้าเกิดว่าจะใช้ผลิตภัณฑ์ก็ใช้ของดีเฟิร์มนะคะในเครือรีเทิร์นนั่นแหละค่ะจะมีตัวลดการแตกลายแล้วก็
ค่ะ
ข้อตาตุ่มด้านหัวเข่าด้านข้อศอกด้าน
ก็สามารถทาได้
ก็จะทาได้นะคะของดีเฟิร์มราคาแค่690เป็นกระปุกใหญ่มาก
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ SMS ที่ส่งเข้ามานี่คะจะได้รับ1อาทิตย์นะคะก็รอรับลุ้นแจกชุดกระชับสัดส่วนนะคะพีชี่พิงค์นะคะ กันด้วย
โทรเข้ามาดีกว่า SMS เยอะมากเลยนะเยอะมากแต่สายโฟนอินทำไมไม่กล้าโทรมาคุณแบงค์โทรเข้ามาคุณนพรัตน์เสียชีวิตแล้วค่ะ
029 เสียชีวิตแล้ว
อย่างสงบไอ้คนนี้หรือเปล่าที่เจอที่ท่าน้ำเมืองนนท์ที่คุณบินบรรลือฤทธิ์ไปเจอเมื่อเช้าหรือเปล่า
ค่ะเขาพูดว่าไงคะ
ก็ไปเจอที่ว่าลุงโก่งกางเกงแดงนี่ใช่คุณนพรัตน์ไหมคนเดียวกันไหม
<laughs>
<laughs> เงียบไปเลยวันนี้นะคะ
เงียบไปเลยนะคะ
แม้คิดถึงเนาะคิดถึงนพรัตน์เนาะ
คิดถึง เขาบอกว่าการคันตาเนี่ยค่ะหนึ่งเลยเพราะว่าขี้ตาเนี่ยค่ะลักษณะของขี้ตาช่วยบอกสาเหตุของโรคตาแดงได้นะคะคือขี้ตาใสเหมือนน้ำตามักจะเกิดจากไวรัสหรือโรคภูมิแพ้ค่ะ
อืม
สองนะคะขี้ตาเป็นเมือกขาวมักจะเกิดจากภูมิแพ้หรือตาแห้ง
อืม อืม
หรือว่าเป็นหนองนะคะมักจะร่วมกับการมีสะเก็ดปิดตาตอนเช้าทำให้เปิดตาลำบากสาเหตุมักเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย
อืม
นั่นเองน่ากลัวนะคะ
เหรอ น่ากลัวคนเป็นตาแดงมีหลายคนเคยมีคนตาฝ้าตาบอดไปเลยนะ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่อันตรายหนูรู้ไหมพี่เนี่ยจะเป็นคนที่ถ้าเกิดว่ารู้สึกชาตามมือตามเท้าหรือว่ามีอะไรเกี่ยวกับเรื่องลูกตานะพี่จะไปหาหมอทันที
ค่ะ ค่ะ ทันทีค่ะ
พี่จะไม่ซื้อยามากินรอให้มันหายเองนะ
ค่ะ
ถ้าเกิดสมมติว่ารอให้มันหายเองเนี่ย มันเผื่อมันไม่หายขึ้นมาล่ะ
เราไม่รู้ใช่มันอาจจะมีเชื้อแบคทีเรียสะสมอยู่ก็ได้เพราะฉะนั้น
เมื่อวันก่อนเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย
ค่ะ
จับหน้าแล้วมันเจ็บ จับหน้าแล้วมันเจ็บแล้วตอนนี้พอเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณหมอบอกว่าเป็นรู้สึกว่าปลายประสาทมันอักเสบ
ค่ะ ค่ะ
คนที่ว่าปลายประสาทอักเสบนี่ต้องดูแลต้องกินข้าวกล้องเยอะขนาดพี่กินข้าวกล้องเยอะนะ
ค่ะก็ยังมีโอกาสเป็น
พักผ่อนน้อย
เครียด
แล้วก็เมื่อวันเกาะวันเสาร์นะพี่ขับรถอยู่เล่าให้ฟัง
ค่ะ
ขับรถอยู่อะตะคริวกินนะขาขวาขาซ้ายกินมือด้วยนะ
โอ้ย ค่ะ
กินแถบนึงแล้วอู้ตายแล้วจอดรถเลย
ค่ะ
จอดรถพอเสร็จปุ๊บกลางพี่จอดกลางถนนเลยนะกับพี่จะไม่ฝืนขับต่อ
อันตราย
จอดกลางถนนกระพริบไฟเลยนะคะกระพริบไฟแล้วก็เปิดกระโปรงท้ายเลยให้รู้ว่าเราเป็นอะไรแล้วตำรวจเขาก็มา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วพี่ก็ให้ตำรวจนะครับรถลงข้างทางให้พี่จะไม่ฝืนขับเอง
ค่ะ ค่ะ
เพราะอายก็อายไม่เป็นไรแล้วพอเสร็จปุ๊บพอไปธุระเสร็จก็เข้าไปหาหมอฉีดยาบำรุงเลย
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าน่าจะเป็นปลาย